โอ๊ย นั่งยากเว้ย โอ๊ยตายตายเธอจ๋าที่รักจ๋าวันนี้ฉันจะพามาดูดอกทุเรียนนะช่วงนี้ดอกทุเรียนมันกำลัง มะเขือพวงกลางมะเขือพวงใหญ่โอ้ยแม่งเอ้ยมามะเขือ พวงใหญ่อย่างนี้นะพวงใหญ่อันนี้พวงกลาง อันนี้พวงกลางอันนี้รุ่นมะเขือเริ่มขึ้นแล้วอันนี้จะเล่าให้ฟังช่วงนี้อะไรมันจะเข้าทำลายวันนี้ช่วงนี้จะมาอธิบายว่าช่วงนี้หนอนมันจะเข้าทำลายมันเจาะบางคนดอกมันเหี่ยว อุบิเหตุจ้าที่รักจ๋าอุบิเหตุจ้าที่รักเกิดอาการอะไรดอกเหี่ยวเกิดขึ้นเช่นสมมติว่าช่อดอกตรงนี้ใช่ปะมันเกิดอาการเหี่ยวทุกคนบอกว่ามันเป็นโรคบางคนก็บอกว่ามันเป็นฟิวซาเรียม บางคนก็ว่าดอกเหี่ยวจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอะไรรู้ไหมอาจจะเป็นหนอนเจาะดอกช่วงนี้โอกาสที่หนอนจะไปเจาะดอกบริเวณนี้อันนี้จะสมมติยกตัวอย่างให้ฟังบริเวณนี้บางคนนะอันนี้เด็ดเด็ดให้ดูเป็นตัวอย่างบางคนมีหนอนเจาะบริเวณนี้ อาจจะมีฝักมันแหว่งอย่างนี้หรือเรามองไม่เห็นอาจจะมีหนอนเจาะแบบนี้แต่ดอกมันเหี่ยวยกตัวอย่างนะดอกมันจะเหี่ยวเกิดขึ้นบางคนบอกเฮ้ยน้องมันเป็นโรคลงยาลาลงยาลาจริงๆให้สังเกตดูว่าหากมันมีดอกเหี่ยวเกิดขึ้นบริเวณนี้ให้ไปสังเกตว่าแกะดอกเข้าไปเลยว่าเจอเจอไข่หนอนหรือเปล่าเจอตัวหนอนหรือเปล่าข้อสังเกตนี้สำคัญมากเลยนะอย่าคิดแต่ว่ามันเป็นโรคให้ข้อสังเกตดูว่ามันเป็นหนอนถ้าเป็นยาหนอนควรลงยาตัวไหนดีให้ไปถามร้านใกล้บ้านได้เลยจ้า